ภาครัฐเริ่มมาตรการลดหย่อนภาษีมูลค่าเพิ่ม 15,000 บาท เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศในช่วงปลายปีนี้ มอบเป็นของขวัญให้กับประชาชนผู้เสียภาษี ที่ซื้อสินค้าระหว่างวันที่ 25 ถึง 31 ธันวาคม 2558 จากผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ให้สามารถนำเงินค่าซื้อสินค้าหรือบริการที่ได้จ่ายมานั้น มาหักเป็นค่าลดหย่อนในการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ประจำปีภาษี 2558 ตามจำนวนเงินที่จ่ายจริง แต่ไม่เกิน 15,000 บาท โดยผู้ซื้อสินค้าหรือบริการจะได้รับเงินค่าลดหย่อนภาษีตามฐานภาษีเงินได้ที่จ่ายให้กับกรมสรรพากรเท่านั้น ไม่ได้รับเงินคืนเท่ากับราคาสินค้าที่ซื้อ หากมีฐานภาษีร้อยละ 5 ซื้อสินค้า 15,000 บาท จะได้คืนภาษี 750 บาท โดยจะต้องมีหลักฐานการชำระเงินเป็นใบกำกับภาษีแบบเต็มรูป ซึ่งสามารถขอได้จากผู้ขายสินค้าหรือผู้ให้บริการ จะต้องมีลักษณะคำว่าใบกำกับภาษี มีชื่อผู้เสียภาษี เลขผู้เสียภาษี มีชื่อที่อยู่ของผู้ใช้บริการ หมายเลขลำดับของใบกำกับภาษี มีเลขของเล่ม ชื่อ ชนิด ประเภท และปริมาณ ต้องมีในใบกำกับภาษี จำนวนภาษีมูลค่าเพิ่มให้แยกภาษีและจำนวนให้ชัดเจน โดยสินค้าหรือบริการนั้นต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มในอัตราร้อยละ 7 กรณีสินค้าหรือบริการที่ได้รับการยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือเสียภาษีอัตราร้อยละ 0 ไม่สามารถนำมาหักลดหย่อนได้ รวมทั้งใบกำกับภาษีเต็มรูปที่ขอหักลดหย่อนได้ ต้องไม่เป็นการซื้อสินค้าประเภทสุรา เบียร์ ไวน์ ยาสูบ ยานพาหนะ เชื้อเพลิงเติมยานพาหนะ รวมถึงค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ประกันชีวิต ประกันรถยนต์ ค่ารักษาพยาบาล ค่าซื้ออาหารสด รวมถึงค่าใช้จ่ายในการทำศัลยกรรม ส่วนการใช้จ่ายที่สามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้ คือสินค้าแปรรูปทั่วไป อะไหล่รถยนต์ ค่าซ่อมรถ ซึ่งหากเป็นการซ่อมและชำระค่าบริการในช่วงเวลาที่กำหนด และซ่อมแล้วเสร็จภายในวันที่ 31 ธันวาคม สามารถนำมาหักลดหย่อนภาษีได้ อีกทั้งค่านวดหน้า สปา ก็สามารถนำมาใช้สิทธิลดหย่อนได้เช่นกัน นอกจากนี้ในส่วนของการซื้อทองคำสามารถหักลดหย่อนภาษีได้ เฉพาะค่ากำเหน็จเท่านั้น เพราะตัวเนื้อทองคำไม่ได้เสียภาษีมูลค่าเพิ่ม ส่วนมุมมองของประชาชนมองว่ามาตรการนี้ถือเป็นมาตรการที่ดี และจะทำให้ประชาชนออกมาจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น ทั้งยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศในช่วงปลายปีได้อีกด้วย
ก็คิดว่าเป็นมาตรการที่ดีของรัฐบาลนะคะ เพราะว่าหนึ่งก็คือมันช่วยเราช่วยตัวเราเองในการลดหย่อนภาษี ถึงมันจะไม่มากถึงก็ตามอะไรเงี้ย ส่วนที่สองก็คือมันดีสำหรับส่วนรวม ก็คือมันเหมือนเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจปลายปี ให้คนออกมาจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น
เห็นด้วยค่ะแล้วก็คิดว่าดีนะคะเพราะว่าทำให้ ทุกคนในครอบครัวได้ออกมามีกิจกรรมร่วมกันโดยที่รู้สึกว่าสบายใจในการใช้เงินอย่างน้อยเงินก้อนนี้ก็เอาไปหักภาษีได้นะคะ
ช่วยพวกรากหญ้ามันจะได้อยู่ได้เพราะรากหญ้าอยู่ได้ทุกอย่างมันก็อยู่ได้เองอ่ะอัตโนมัติเลยเพราะเขามีกำลังซื้อ
เบื้องต้นมีการคาดการณ์ว่ามาตรการนี้จะทำให้การจับจ่ายภายในประเทศในช่วงปลายปีนี้เพิ่มขึ้น รวมทั้งจะทำให้ GDP ของไทยเพิ่มขึ้นร้อยละ 0.1 ถึงร้อยละ 0.2 โดยมีเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า 140,000 ถึง 150,000 ล้านบาท ซึ่งมาตรการนี้จะทำให้กรมสรรพากรสูญเสียเงินภาษี 4,000 ถึง 5,000 ล้านบาท ซึ่งไม่ใช่เงินจำนวนมากเมื่อเทียบกับประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่ได้กลับมา